แจวแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเอ้าแจวแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อพายแจวเรือไปซื้อพายขอเชิญคนอยากกินพายมัสมั่นลุกขึ้นมาแจวเอ้าแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจววันนี้ผมมีไอเดียมัสมั่นสุดแจ๋วมานำเสนออยากรู้ว่าแจ๋วขนาดไหนก็เชิญคนอยากกินพายมัสมั่นลุกขึ้นมาแจวเอ้าแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
มัสมั่นหรือซาลามันว่ากันว่ามีที่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2บางตำราสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นำเข้ามาโดยแขกเจ้าเซนที่มาจากประเทศเปอร์เซีย มัสมั่นเป็นแกงที่มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นอบเชยยี่หร่ากานพลูพริกไทยลูกกระวานลูกจันทร์โดยปกติแล้วมัสมั่นแบบดั้งเดิมจะใช้เนื้อวัวในการทำแต่ในปัจจุบันสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเนื้ออะไรก็ได้ตามใจชอบ และถือเป็นสุดยอดเมนูอาหารไทยที่ได้รับการโหวตจากนักชิมให้เป็นเมนูอาหารอร่อยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกจาก 50 อันดับเมนูอาหารจัดอันดับโดยเว็บไซต์ cngo.com เมนูที่ผมจะทำในวันนี้จะทำให้ทุกคนตกใจว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำแบบนี้ก็ได้หรอกับเมนูพายมัสมั่นถั่วลูกไก่ ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเริ่มจากการทำตัวพริกแกงมัสมั่นกันก่อนนะครับจะอร่อยหรือไม่อร่อยขึ้นอยู่กับตัวพริกแกงครับผมเราจะนำส่วนผสมนะครับมาคั่วก่อนครับเพื่อกลิ่นที่หอมมากขึ้นครับใส่ตะไคร้ข่าหอมแดงครับกระเทียมกานพลูลูกจันป่นลูกกระวานอบเชยกะปิผิวมะกรูดนะครับผมจะคั่วทุกอย่างให้หอมก่อนที่ผมจะเอาไปตำนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำเครื่องแกงนะครับไปตำกันครับเริ่มจากการตำพริกนะครับเราจะใช้พริก2ตัวนะครับ เราจะใช้เป็นพริกจินดาแห้งแล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งที่เอาไปแช่น้ำแล้วนะครับตามด้วยเกลือครับ เราเริ่มแหลกเราจะนำเครื่องแกงที่เราคั่วแล้วนะครับลงไปตำครับ ตอนนี้นะครับพริกแกงมัสมั่นของเราก็ละเอียดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำพริกแกงของเราไปผัดในกระทะนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปได้เลยครับ เมื่อพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับเติมกะทิลงไปเล็กน้อยครับ เราจะผัดไปเรื่อยๆจนกะทิของเราแตกมันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เนื้อหั่นเต๋าลงไปผัด ตอนนี้นะครับเนื้อของเราสุกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่กะทิปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามเปียก ระหว่างนี้เราจะเคี่ยวไฟอ่อนทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเมนูนี้ความอร่อยอยู่ที่แกงมัสมั่นจะต้องมีความเข้มข้นกลมกล่อมมีกลิ่นหอมและต้องมีรสชาติมันๆจากสิ่งนี้ด้วยนะครับ นี่เลยถั่วลูกไก่แมคเกอเรตวัตถุดิบชั้นดีนำเข้าจากอเมริกา เพราะรสชาติของถั่วชนิดนี้จะมีรสชาติมันเหมือนเนยมีโปรตีนสูงสามารถทานทดแทนเนื้อสัตว์ได้เหมาะสำหรับคนที่ทานวีแกนและสิ่งนี้จะทำให้แกงมัสมั่นของผมอร่อยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนนำถั่วลูกไก่ไปใช้นะครับเราต้องแช่น้ำเพื่อให้ถั่วนิ่มเป็นเวลาอย่างน้อย1คืนหรือ8ชั่วโมงหลังจากนั้นเราจะนำไปต้มเป็นระยะเวลาประมาณ50นาทีครับและนี่นะครับคือถั่วลูกไก่ที่ต้มแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะนำถั่วลูกไก่นะครับไปบดให้ละเอียด ตอนนี้นะครับถั่วลูกไก่ของเราก็ได้แล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าแกงมัสมั่นจะต้องมีความเข้มข้นและมีรสชาติความมันจากถั่วลูกไก่บดแล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ใส่ไปในแกงมัสมั่นได้เลยครับ เราจะผัดต่อนะครับจนส่วนผสมของถั่วลูกไก่และแกงมัสมั่นของเราเข้ากันดีนะครับ จริงๆแล้วนะครับแกงมัสมั่นนะครับจะใช้ถั่วลิสงนะครับแต่วันนี้เราเลือกใช้ถั่วลูกไก่เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับแกงมัสมั่นของเราครับ ตอนนี้ครับแกงมัสมั่นของเราก็งวดได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะนำไปห่อเป็นไส้ของแป้งพายกันครับ เราจะรีดแป้งพายนะครับให้มีความหนาประมาณ3มิลลิเมตรครับ เราจะนำมัสมั่นไปวางเป็นแนวเฉียงนะครับ ใช้มีดกรีดนิดนึงนะครับเพื่อให้ระบายความร้อนระหว่างอบ ก่อนอบนะครับเราจะทาไข่ข้างบนเพื่อให้มีสีสวยนะครับผม เราจะนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ180องศานะครับเป็นเวลา20นาที ระหว่างที่เรารอแป้งพายของเราอบอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวถั่วลูกไก่กรอบนะครับเพื่อทำให้พายมัสมั่นของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนแรกนำถั่วลูกไก่ที่ต้มแล้วไปคลุกกับน้ำมันมะกอกเกลือน้ำตาลผงหัวหอมผงยี่หร่าปาปริก้าคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ180องศาเป็นระยะเวลา35นาทีครับ ตอนนี้นะครับส่วนประกอบทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ อันนี้นะครับจะเป็นถั่วลูกไก่บดผสมกับกะทิที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้ครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูพายมัสมั่นถั่วลูกไก่ น่ากินไหมครับงำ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 พายมัสมั่นถั่วลูกไก่หอมกลิ่นเครื่องแกงรสชาติอร่อยกลมกล่อมและมีความมันจากถั่วลูกไก่แมกกะแรต on top ด้วยถั่วลูกไก่อบกรอบเมื่อทานคู่กันแล้วถามตัวเองได้เลยว่าต้องกินอีกกี่ชิ้นถึงจะพอ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมจดสูตรเอาไปทำตามกันนะครับมันแจ๋วจริงๆนะจ๊ะและกลับมาเจอกันใหม่ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้านบ๊ายบาย
Haley Konya, H group.